นี่คืออะไรวะเนี่ยฐานอะไรวะเนี่ย
นะ
ฐานทัพของมนุษย์ต่างดาว
ใช่เหรอนี่เราบุกมนุษย์ต่างดาวเหรอ
ใช่พี่แต่
เอ้ยมีคน
ฮัลโหลอยู่
ต้องฆ่ามัน
หาปืนเร็วเดี๋ยวจะเดี้ยงกันหมดนะ
ก็ซัดแม่งดิ
คือทำอะไรได้บ้างครับพี่เหมือนเครื่องดดไอ้นั่นครั้งที่แล้วเหรอ
ไม่เดี้ยง
เออ
คุณ G9 ครับ
ปืนอยู่ไหนหมดอ่ะ
แล้วมันเอาไว้ทำอะไรเนี่ย
นั่นดิ
อ๋อผมเจอแล้ว
แล้วเหรียญนี่คืออะไร
ช่องหนึ่ง
ปืนอยู่ไหนก่อนดีกว่า
แป๊บนึงแป๊บนึง
มาแล้ว
อ๋อกูโดนล้าเลย
เฮ้ยทางขวาพี่แคมป์
งงยงกู
อ๋อแล้วมันเก็บอะไรเนี่ยนี่คืออะไรเนี่ยกดอ๋อกดเป็นกล้องป้องกันเหรอ
สกิล แป๊บแป๊บแป๊บเล่นก่อน
หน้าผม
อัปเกรดคืออะไรวะ กดไม่รู้กูกดอัปเกรดแล้ว
เฮ้ยแม่งขึ้นอะไรไม่รู้
นั่นนะคน
เฮ้ยมันขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปไหน
ไม่อยู่ด้านล่างเห็นเป้าในแผนที่พี่อ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยมันกดอะไรวะ
มันคืออ๋ออันนั้นคือไว้มองคนเหรอ
เนี่ยกดเฮ้ยกูกดอะไร
ตาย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 
เออมาดิ สวยพี่
เฮ้ยกูตก
ขอบคุณดาวน้องต้นอ้อ100ดวงนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณเอเอ 20ดวง
เพิ่มเลเวลมันเอาไว้ทำอะไรอะพี่
นะเองไม่เคยแตะหมดนี้ก็เลยเหรอ
อุ้ย อุ้ย ไม่เคยเล่น
ไม่เคย
มันเป็นพลังพิเศษอะไรพวกเนี้ย
ลองเล่นเป็น
น็อกไม่มีกระสุนเล่นละ
กระสุนอะไรน้องรัก
07พี่ชาย
มี first aid เหลือไหมพี่ผมอยากได้ first มากเลยนะ
ครับ ไม่มีเลย
เอาไปเลย
โนโน
เฮ้ยอยู่นู้น พี่โก้มีคน
ตรงไหน เนี่ยเองมาเล่นดนตรีเว้ยแล้วก็ได้ของ
ตรงนี้
เฮ้ยคนมาไอ้นั่นน่ะคน
เล่นดนตรี อีกิ้ว เฮ้ย สายมา
ไม่เป็นไรนะ
เพื่อนต่อเต็มที่เลยครับขอบคุณครับ
ขอยาหน่อยที่ใครมียาปะ
คุณดาว20 ดวงครับไม่มี
โยนไปแล้วโยนไปแล้ว
เฮ้ยมี ตาใหญ่อยู่นี่เอาไป
โยนให้ไปแล้ว
ขอกระสุนหน่อยไม่มีอะไรเลย
สุดไรก็สุดไร
07 0เขียวพี่
มีส่วนเขียวอัพแบ่งไปครึ่ง นี่เก็บไปละเก็บไปเลย
เก็บละ
มันวุ่นวายจังวะ ไปเราไปตรง
เอาถึง 7ป่ะ
ไม่เอาพี่
ใครบินอะไรมาวะ
เฮโล
ไปตรงไหนพี่โก้
เราไปล็อกซอกกันมันบินไปถึงล็อกซอก
บินยังไงอะ
เนี่ยมาบินด้านหลังเครื่องอ่ะมาด้านหลังเวทีจะมีที่บินอยู่
เป็นไงวะ เต้นอีก เพลงได้วะ
โอ้พี่ไปเถอะเชื่อผม
ฮัลโหลอยู่ ตัวลังมันเลยเมื่อกี้บอกแค่นั้นแหละ
ขยันเกินโอ้โห ให้พี่ stream เถอะ
นั่งเริ่ม
บานให้คือให้พี่ stream เถอะก็ร้องแค่นั้นแหละ
เฮ้ยผมกำลังไปพี่โก้
เฮ้ยเจอคนเจอคน
บินไงวะ
รอแป๊บ บินเหมือนโดดร่มเลย
บินเหมือน
สวัสดีครับ
ไอ้นี่มัน
โดดร่ม
พี่สวัสดีครับพรุ่งนี้เต็มที่นะครับพี่ชายเดี๋ยวไป
เหมือนบอทไอ้นี่มันเหมือนบอท เฮ้ยที่นี่มีคนที่
ไปพี่
ทำขนมแล้วให้โอเค
นี่มีคน
อ้าว ดูอยู่
พี่โก้ผมมาแล้ว
ผมใกล้ถึงแล้วพี่อีกแป๊บนึงไม่นานไม่นานใช่ผมไม่นาน
เจ้ากูตายปะวะเนี่ย
ใช่ไหมพี่แคมป์
รู้อยู่
เดี๋ยวโย
เฮ้ยพี่โก้มันไม่ลงให้ผมอ่ะ
ลงดิตอนแป๊บนึง
กำลังไปก็
มันได้อยู่แล้วจัดไป
หัวมงไปอยู่
เฮ้ยมันไม่ลงให้ผมวะ
พี่ใจเย็นดิพี่ต้องพุ่งกด
มันลงช้ามันลงช้า
ไอตอน
อ๋อกูต้องกางร่ม
พุ่งลงดิ
มึงเลยไปนู่นแล้วมึงอะ
เนี่ยมีคนอยู่แถวนี้แป๊บนึง เฮ้ยล่วง
ผมมาแล้ว
โก้ผมมา
โอ้โห
พี่โก้
ช่วยอยู่
เรียบร้อย
ไอโก้กูอยู่บนหัวมึง
บินลงมาก่อน
แต่มันไม่ลงมันไม่ลงอะ
โก้ไม่ลงให้พี่โก้ไม่ลง
เดี๋ยวก็ลง
ผมบินอยู่บนหัวพี่
มาแล้ว ผมไม่มีเกาะประเด็นเลยถ้ามีเกาะผมไม่หนีหรอก
มาแล้วกูมาแล้ว
ดึงกันเลย
มันอยู่ไหนบ้าง
หน้าพี่เดี๋ยวพี่เล่นให้
ดึงหน่อยดึงหน่อย
เดี๋ยวผมฆ่าตัวไกลเอง
ล้มหนึ่ง ล้มสอง
สวยสวยสวย
กูไม่มียานะบอกกัน
ผมมี
ล้มอีก
สวยต้านสวย มันจูเก่งจังวะ
น็อก
ตรงไหนเนาะ
มีคนรัดเราอยู่ตรงนี้พี่โก้
ตายไปแล้ว ซ้ำตายไปแล้ว
ตรงไหนตรงไหนตอนมาร์คเข้ามาให้พี่หน่อย
ตรงบ้านน้ำบ้านน้ำ
ลงรถลงรถพี่ลงรถ วิ่งซัดเลยละกัน
ขอให้พี่เห็นละ
น็อกยัง
ตายตายตาย
ตาย
เออ
โอ้โห M7 อ่ะ
อ๋อคือไอ้โล่เนี่ยของผมอะ
คุณกำลังปลอมตัวโดยใช้อุปกรณ์ปลอมตัวอะไรวะอ๋อมีกิริสูตร จะใช้แล้วมีกิริสูตร
เหมือนพาคนเล่นไม่เป็นมันเล่น
จะหลุด
ผมเลยไม่เคยเล่นเลยพี่
เออ
เฮ้ยมีวักกี้มีวักกี้ขับมา
เดี๋ยวนี้มัน
น็อกหนึ่ง
ตรงไหนตอน
ตรงที่ mark เลย ผมข้ามก่อนแล้วกันมีสองตัวเหลืออีกตัวหนึ่งพี่
ก็รู้อยู่
รู้อยู่
มองไม่เห็นเลยวะ
ปลอมตัวก่อน
มาอยู่หลังลงรถ
เออ
นี่
ตายตายตาย ตายแล้ว
เออกูปลอมตัวไงไอ้กิว โอ้ยมันใส่แล้วว่ะโอ้ยโอ้ย
อุ้ย
โชคดีกิว
ชอบหมวกนี้ตรงที่ว่ามันเข้ากันดี
กูไปรับพี่โก้ก่อน
โอ้โห
เรียบร้อย
เรียบ ดีนะกูไม่ได้ไปด้วย
แล้วทำไมมาทำไมตรงนี้วะ
ก็บอกแล้วว่าตรงนั้นคนเยอะ
ไม่พี่มาส้มคือตรงนู้นไงผมไม่รู้มันจะมามาร์คเหลืองแล้ว
ก็อยู่แถวๆนั้นแหละ มันอยู่ไหนวะกิว
จิ๊กซอว์ปะ
ติดต่อเลยพี่
ตอนใจเย็น
ไอ้น้อยมันทักมาพอดี โอ้
รู้อยู่
เฮ้ยใครจอดรถไม่ดีเลย เดี๋ยวพี่สแกนให้ หลังพวกเองสองคนหมดประโยชน์แล้ว
ปลอมตัวกูปลอมตัวก่อน
เฮ้ยยิงสแกนทิ้งดิ
โอ้ปลอมตัวแล้วเมื่อกี้
ตอนโอ้โหสี่ตัว
อุ้ยเชี่ยมันเอาเยอะมันเอาเยอะเฮ้ยเรื่อยเรื่อย
โอ้ยโอ้ยมันเอาเยอะมันเอาเยอะ
มัน
ตัวอะไร
แป๊บนึง
มีสแกนมันมีสแกนยิงสแกนมันทิ้งหน่อย ขอร้องเถอะ
เหี้ยอะคืออะไรวะสัก
โอ้ยหัวโยก อุ้ยไม่เข้าไม่เข้าไม่ได้แดก
สแกนมันทำให้ damage มีไฟฟ้า
อุ้ยมันสแกนอะไร
สแกนมันอยู่ไหนวะ
หาดิพี่
โหเต็มเลยสแกนมันอะ
เยี่ยทีมเราเสีย
ไป
อย่าไปนะพี่แคมป์
เปรียบแล้ว ไปไหน
ดัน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 เลยดันเลยเชื่อผมดันเลย
ใจเย็นโอ้โหเอง
ไม่ดัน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 
ดูพวกมันก่อน
อุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
อุ้ยเฮีย
ให้แข่งไป50ครับ
พี่โก้สแกนแต่มันบ้างดิ
แป๊บนึงดิพี่มีครูดาวพวกเองเอาอะไรมาก็ไม่รู้ไม่มีประโยชน์เลย
ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
รอก่อนรอก่อน
กูปลอมตัวไงกูอะกิริสูตรอะมีประโยชน์ปะ
ไม่มีประโยชน์เลย
แคมป์อยู่ไหนพี่แคมป์อยู่ บ้านแคมป์ไม่รู้ อยู่เอง
เองเห็นปะ
โอ้ยมันสแกนเราอีกแล้ว โอ้ยเฮียบ้านขวากับน็อกบ้านขวากับน็อก สวยไม่โดน
จะยีกันดีเปล่า แล้วสวยน็อก
น็อก
เฮ้ย
จะรู้อ่ะ
กระสุนไม่มีแล้วว่ะ
น็อกสองน็อกสอง
สวยเดิน
อ่ะรู้อยู่
เดินเลยเดินเลย
โบ๊ทวัสดีค่าคุณโก้คชค่า
สวัสดีครับ
สแกนนี่พี่โก้
โอ้ยโดนไฟฟ้าช็อต
เกียร์ส่วนคิวเป็นไปได้
ไอ
ไอ้น้อย
เดิน
ซอน
มันทักมาหาพี่ไม่พักเลย
เดิน ดูให้
พี่ไม่มียาซอน
โอเค
ตอนลุยโชว์ดิ
ไม่เคยทิ้งน้องอยู่แล้ว
เออซ้ำไปหนึ่งอ่ะ
สวยซอนรอก่อนซอน
รู้อยู่
ซ้ำสองเดี๋ยวขวัญ
ซอนรอก่อนพี่มีสแกนแล้ว
เออรออยู่
ไปลุยจอน
ปลอมตัว ปลอมตัว
พี่แคมป์ป้อมตัวพี่แคมป์
อ่ะรู้อยู่เอ้ยมันอยู่ข้างล่างใช่ปะวะ
ข้างบนก็มี โอ้ยโอ้ยหลัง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 ตัวเดียวตัวเดียว
เออ
เออ
หมด
สวย
ไม่ผมงงเสียงอ่ะตึงตึงตึง
เออ
เดี๋ยวรู้อ่ะ
ดาวหมดดาวหมดอะไร
พี่โก้ พาผมมาเล่นอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย
พลังไงพลัง
แล้วผมขับ buggy อยู่น้อยมันทักมาผมกำลังจะตอบเลยเฮียล่วงรถเลย
แล้วมันมีเหรียญเยอะไอเนี่ย
ตื่นดึงตื่นดึงอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้เอ้ยไปซื้อของก่อนนะก่อน ช้อปปิ้งก่อนช้อปปิ้ง
ซื้ออะไรอ่ะกอบหมวกอ่ะ
เดี๋ยวผมดูให้ว่าคนอยู่ไหน
นั่นแหละ ไป
โหเกาะ
เออคนอยู่นี่เยอะพี่อยู่ในนั้นน่ะเยอะตัวตลกอ่ะไอเครื่องเล่นอ่ะเยอะ
หมุน
ไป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  ตอนโค้มให้หน่อยตอน เดี๋ยวตอนตามพี่ไปนะ มันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้
Watch out!
นั่นไงนั่นไง
เดี๋ยวเห็นละ
มันสแกนแล้วมันสแกนแล้ว
มันปาสแกน
กูปลอมตัวก่อน
ไม่ต้องปลอมพี่ปลอมไปไม่มีประโยชน์
ฮะ
มันต้องใช้ให้กูใช้หน่อยเถอะ เย็บพลังโคตรไร้ประโยชน์เลย
เฮ้ยหลัง
มาแล้ว ลุย น้องหนึ่ง
ปั๊มแบบปั๊มแบบ
พี่โก้ผมโดนหลังยิง
หนึ่งน้องซอน ช่วยตัวเองไปก่อน เพราะพี่ก็ต้องช่วยตัวเองเหมือนกัน พี่แขมมันตัวเดียวพี่
อ่ะรู้อยู่
หนึ่งสองสามมาพี่
ลุย
อุ้ยระเบิดมา
กำลังไป
กลับมามันตัวเดียวมันสู้เราไม่ได้หรอก พี่มาสองมาสอง
สองสองสอง
พี่ผมไม่มียาขอยาหน่อย
แป๊บนึงวันนึง
พี่ยา
ศพไงพี่ศพมันอะศพมันอะ
ไฟ
ได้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  เฮ้ยไอตอนไอตัวนั้นน่ะไอตัวนั้นน่ะน่าจะเป็นตี้เดียวกัน
พี่โก้มันยังล็อกอยู่
เป็นนี่ไงเอาเฮ้ยที่นี่มีคน มันจะยิงมันจะยิงหนีก่อนหนีก่อน
โก้
อุ้ยอุ้ยมันยิงใคร
เหี้ย
ไม่ใช่ละอันนี้พวกเรายิงละ
ไม่มันกูจะยิงมันแล้วมึงขี่รถมาบังพอดี อยู่หลังหินหลังหิน
อย่างน้อยสองพี่อย่างน้อยสองไอ้สอง
มันมีสองมันมีสองโอ้ยมันยิงเครื่องสแกนทิ้งก่อน
หลังหินตัวหนึ่ง
ทำไมสแกนมันแรงอะพี่
ก็สี่อุ้ยกี่ตัววะนั่นน่ะ
เฮ้ยเรามีเครื่องสแกน
เฮ้ยหัวแดงไม่แตก
มันมีห้าตัวมันมีห้าตัว อ๋อกูนี่หว่าอีกคนนึง
จะหลุดไอ้สัตว์
มันวิ่งมันวิ่งวิ่งกลับ
ไอ้ยังผมหลุดเลย
วิ่งกลับน้องสอง
ไปไปไปน็อกสองชาร์จเลยชาร์จเลย
อ่ะรู้อยู่
ไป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 
ไปเลยไปเลยไปเลย
พี่แก้ม เดิน
ไปเลยไปเลยไปเลย
อยู่ด้านบนหมดเลย
ไปพี่โก้
ลุกอยู่เดี๋ยวดูแห้งนอก
น็อกพี่โก้เน็ตได้
ตอนถอยมาตอน
น็อกหนึ่ง
เล่นเน็ตเล่นเน็ต
ใครเน็ตมาวะ มันอยู่บนด่านฟ้าตอน
โอ้ยเหี้ยตัว
ขวามาขวามา
โอ้ยข้างหลังมาอีก
ที่อื่นแจม เล่นไปเล่นไปเล่นไปเดี๋ยวสโมกปิดมัน
พี่โก้เดิน
อยู่ด้านบนตัวเดียว ตอนใจเย็นตอนพี่เก็บของอยู่
เออ โก้มันอยู่ข้างล่าง
หัวแตกหัวแตกข้างบนหัวแตกข้างบนหัวแตกแล้ว
ตาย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 
สวย
ฮัลโหลอยู่
ก็รู้ ชอบอ่ะพี่ก็รู้อยู่
รู้อยู่
รู้อะไรวะก็รู้อะไร
เหลือข้างนอกนี่แหละ
แต่ว่าไอ้ตัว
ผมไปข้างนอกอ่ะ
สมมติว่าถ้าตอนแข่งมีพลังอย่างนี้เป็นไงบ้าง
แจมเรา ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้
Watch out!
เยี่ยเหมือนโปรมองเลย
อยู่ตรงนั้นตัวเดียว
มีพลังสแกน
เอาแม่งดิพี่ตัวเดียวเลย เออ
ตาย
เยี่ยเหมือนโปรมองเลย
รู้อยู่
ดูสตรีมทีไร
โกงจัด
พลังสแกนนะครับ
อยากให้ลงแข่งทุกที
โอเคแล้วลีด้วยนะครับจัดไป
ได้
พี่เอกจัดไป
ก็รู้อยู่ว่าก็รู้อยู่
เออกูรู้อยู
ก็รู้อยู่
ก็รู้อยู่ไม่รู้ได้ไงแต่แกขึ้นขนาดนี้
่
สแกนขนาดนี้ไม่รู้ก็ไปตายเถอะ
จะรู้ว่า
แล้วคนมันไปไหนอะ
ถ้ามันไปเกมนี้ไม่ต้องเล่นแล้ว
ไม่รู้ในบ้านเปล่า
ผมว่าในบ้านวะ ไอ้เหี้ยแต่วง
นั่นน่ะ
ใน
ไปไหน
ในบ้าน
บ้าน
ไหนไหน
ปืนโผล่ปืนโผล่ในบ้านในบ้าน
เฮ้ยใกล้ๆ
อุ้ย
เรียบร้อย
เรา
ห้องน้ำ
เฮ้ยข้างมา
สวยหน่อยจิเบิร์ก
แป๊บแป๊บแป๊บ
เฮ้ยเดี๋ยวผมปั่นให้เดี๋ยวผมปั่นให้
อยู่ในห้องน้ำเลยพี่โก้
ขับปั่นให้
ผมรอดพี่โก้ผมรอด
เออไม่พี่ขับปั่นอยู่ไม่ต้องห่วง
โอเคโอเค
อยู่ในห้องน้ำเลยพี่โก้
นิ่งไว้น้องรัก
อุ้ยอุ้ยอะไร
โอ้ยมันสแกนเหรอ
สองตัวเลย
สแกนมันเห็นกูมันเห็นกู
อุ้ยมันเห็นผมมันเห็นแต่ผม อุ้ยพี่โก้ อุ้ย
มันเห็นกูมันเห็นกูแป๊บแป๊บแป๊บ
จิเบิร์ก ดึงดึงดึง
โดนทุกนัดโดนทุกนัด
ไม่มันหัวกูมันเปิดอยู่ มัน
โห
กูมันมีตากูโดนช็อตอยู่มันเห็นกูไอ้เหี้ย
อ๋อ
เราไม่ยิงทิ้งอ่ะ
ยิงยังไงอะ
อุ้ย
มันขึ้นอยู่ที่หัวยิงยังไง
ยิงทิ้งไปเลยมัน
ไม่มันยิงไม่ได้มันเห็นมันสแกนเห็นกูแล้ว
ลุยดิ
ไอ้ตัวนั้นเจ็บแล้ว
พี่ปาอะไรไปอ่ะ
บาเรีย
เอา
เออน้องสอง
บาเรีย
เออตัวนั้นเจ็บแล้ว
พี่โก้สแกนหน่อย
สแกนแล้ว
พี่โก้สแกนเดี๋ยวก็ตายหรอกวิ่งไปอ่ะ
สแกนไปแล้ว
เหี้ยสแกนเนี่ยโกงสุดแล้ว
เออ
กูว่า
อู้ไม่ดี
โอ้ย
ที่เดียวโอ้พี่มันขวาขวาตรงนั้นแหละ
เอาทำไมมันนั่งอยู่วะ นั่งอยู่มันนั่งอยู่มันนั่งอยู่ไอ้โก้
นั่งอยู่นั่นแหละ
ไหนอะเนี่ยเหรอ
น็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้ว
ไม่ซ้าย โอเคนั่นแหละนั่นแหละ ตรงนั้นแหละเออตรงนี้แหละ
ตรงเนี้ยเหรอ
ชักลูกก่อนชักลูก
สองตัว
เออนั่นแหละ
ไกลปะ
ไกลประมาณ 30เมตร
ไกลไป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 
เอาไกลไปเหรอ ปากใกล้อะ เอาแต่ไกลก็โดนนะ
อีกตัวไม่รู้อยู่ไหนอีกตัวไม่รู้อยู่ไหน
ไม่เห็นเลย
อ๋อได้ยินละ
ชักลูกก่อน
ไม่ต้องชักพี่ปาไปเลย
ชักอย่างอื่นแทน อ้าว
เออ
เอ้าเหี้ยอีกตัวหนึ่ง
อะไรวะ
อุ้ยแล้วอีกสามตัว
ไปไหนวะ เอ้า
อุ้ย เดี๋ยว
มันเล่นไม่เอาใครเลยเหรอวะสามตัวเนี้ย
เฮ้ยริมน้ำพี่โก้พี่โก้ซ้ายขวานั่นน่ะนั่นน่ะไม่ใช่
<laughs>
จะหลุด
แล้วที่เหลือมันหายไปไหนวะเนี่ย
ไม่ สามตัวเลยด้วยมันไม่ใช่น้อยนะ
เออ
ไม่เสียงช็อตน่ารำคาญนะวะ
มันช็อตอยู่นอกวงปะวะ
ขนาดตาย ขนาดตายไปแล้วกูยังได้ยินเสียงช็อตเลย
ใช่เหรอผมไม่ได้ยินละ
ไม่แล้วมันอยู่ไหนกันมันต้องสามตัวนะ
อยู่ในน้ำมาดิเวน
อยู่ในน้ำมาดิ
เฮ้ย
เอ้ยมึงหันซ้ายไปหน่อยดิอ๋อไม่ใช่
นึกคิดว่าใช่
ในห้องน้ำเปล่า
ห้องน้ำสามตัวเลยเหรอ
ไม่น่าใช่
ใช่เหรอแต่สแกนเอ้ยจะไปจอดแล้วสแกนไม่เจอ
แต่พี่สแกนตอนนี้ดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงรอกู
ไม่
ดาวอยู่กูดาวอยู่
กูจะให้สแกนอย่างเดียว
ข้างรถถังเปล่าไอ้โก้
อุ้ยเฮีย
อุ้ย
ข้างรถ
นี่ไง
อ๋อนั่นไง
ถังอ่ะอยู่ข้างรถถัง
นั่นแหละ
เออนั่นแหละ
รถลุงอะ
เออแล้วข้างรถถัง
โอ้โหเหี้ยทุกตัวเลย
สองตัวเลยมันโดนวงมันโดนวง
เราโดนก่อน
แต่เราโดนก่อน
หมูสามตัว
พี่โก้ยิงฟรี
ไป
ไอ้เฮียน้ำมันหมด
น้ำมันหมด
เรียบร้อยโชคดี
อ่ะเหลืออยู่
รู้อยู่
ก็รู้อยู่
เหลืออยู่
รู้อยู่กูต้องเข้าวงแล้ว
สวัสดีครับเฮียโก
<laughs>
้
พี่โก้ปิดไก่สวยๆ
เออ
เออ
ไม่ถือว่าลม
พี่โก้ออกซ้ายเอาซ้ายก่อน
กระทืบ
ไปก่อนเดี๋ยว เอ้า
ไอตอนเดี๋ยวพี่ทำให้ดูว่าของจริงมันเป็นไง
เอ้า
อ่ะรู้
เป็นไงพี่
อ่ะเหลืออยู่
ก็รู้อยู่
ก็รู้อยู่ อ่ะ รู้อยู่
ตั้มระเบิดเข้าสโมก
ก็ทำไมพลังใช้ไม่ได้วะ
พลังไม่ถึงเปล่า
อ้าว
สแกนไม่ติดเหรอ ยิงเครื่องสแกนมันดิ ยิงสแกนพังเลยเหรอ
พี่โก้สแกนดิ
แกนไปแล้วพังหมดแล้ว
อันนั้นสแกนของคุณที่โยนไปเมื่อกี้ป่ะไอโก้
ใช่ผมยิงหมดเลย
โอ้มันดุ
โอ้โห
โอ้โห100 นัดไอ้สัตว์
โอ้โห
ก็รู้อยู่ วงกูก็รู้อยู่
เฮ้ยมึงโกรธอะไรเปล่า
เฮ้ยหัวโผล่
เอาดิพี่ตรงนั้นแหละ เออ
หัวพ่อ
หัวโผล่นั่นแหละซ้าย
เฮ้ย
หญ้าซ้าย
ปุ่มซ้ายอ่ะ
ใหญ่พุ่มซ้าย
ซ้ายสโตอ่ะที่สุ่มยังไงก็โดน เดี๋ยวปะ
แต่ขวามีตัวหนึ่งปะนั่นขวาพอแล้วพี่ขวาพอแล้วขวาสุดเออนั่นแหละ อุ้ย
พี่ก็โดนเนตแน่
โอ้โห
ลูกนี้แหละ
มันคือระเบิดเหรอ
ระเบิดรีคอนไนท์
มันคือไอ้นี่ที่สแกน นั่นแหละพี่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวยังอุ้ยมันโผล่โอ้
เออเห็นแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยโคตรขี้โกงอ่ะ
มันเยอะ เฮ้ยมันบาเรียไอ้โก้
บาเรียมันรับ damage น้อยลงเหรอ อ่า อ่า
เออ
เออมาดิ
สวัสดีครับ
จะอู้จะอี้อ่ะ
อู้จะอี้จะอั้นจะอ้า
ตี้เธอ
ไอ้ยผมยิงไปโดนสแกนของผมเองเหรอวะมันถึงหายอ่ะ
เปล่า
ใช่
เออ
สวัสดีครับ
ใช่ใช่
ใช่เหรอ